เฮ้ยมันจะมีที่ตัวที่เรามันเป็นธรรมชาติกับตัวที่มันเจตนาที่มันมีเราเข้าไปเป็นมันมีความหนักในเจตนานี้ ตอนเนี้ยแต่เห็นตัวที่เฮ้ยเราไปเห็นก่อนนั้นอ่ะคือ ไปด้วยความคิดไม่ใช่เห็นตามเป็นจริงแต่หลังจากนั้นนะมันเห็นมันอ๋อมันเป็นอาการที่เราหมายไว้อ่ะ มันไม่ใช่ตามความเป็นจริงไง นั่นแหละเรามันเห็นตรงนั้นน่ะ
เราหมายว่ามันต้องเห็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องอย่างนี้แล้วเราก็ไปเดินตามเนื้อเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เลยไม่พบความจริงเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราหมายแล้วมันทำให้คลาดเคลื่อนจากความจริง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ละเอียด หมายสิ่งใดไว้ผิดหมด และในใจมันชอบหมายเราหมายว่านิพพานเป็นยังไง
ค่ะ
เราหมายว่าต้องราคะโทสะโมหะไม่มีเราหมายว่าปฏิบัติไปแล้วใจต้องเป็นอย่างนี้ด้วยความรู้และความจำถูกไหม เราหมายไปว่าอรหันต์เป็นอย่างนี้เราหมายไปว่าโสดาเป็นอย่างนี้เพราะเราหมายเองจากความคิด
อืม
ความหมายนั้นที่ลงไปไม่ถึงเราได้มาจากความคิดและความจำแต่มันไปบดบังไว้แล้ว
อืม
เพราะมันไปสร้างภาพรวมแล้วว่ามันต้องไปอย่างนี้
อืม
มันก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าถึงความจริงได้ ทีนี้มันก็ไปโดยความหมายพอความหมายปุ๊บ มันไปได้ดังที่หมายมันก็นึกว่าใช่ มันก็คือเป็นกลลวงอีกชั้นหนึ่ง
มันก็จะเหมือนบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ตลอดตลอดตลอด
ถูก
แต่
มันไม่ใช่ความจริง
ค่ะ
มันไม่ใช่ความจริงแม้แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาที่หมายไว้แม้แต่เกิดดับถ้าเราหมายว่ามันจะต้องเกิดดับมันก็ยังไม่ใช่ความจริง
อืม
ถ้าเราหมายว่าต้องรู้เท่าทันก็ยังไม่ใช่ความจริงเพราะการรู้เท่าทันมันไม่ใช่การหมาย มันเป็นของมันเอง แม้แต่การละหรือการรู้อะไรก็แล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นรู้เราก็หมายไว้
อืม
เราไปทำรู้เงี้ยรู้เข้าใจไหม
ค่ะ
เราไปทำรู้ไว้ <laughs> มันก็หมาย มันก็คืออัตตา
อืม
นะอันนี้มันเป็นนามธรรมที่ละเอียดมาก
ละเอียดเหมือนมันอันนี้มันเหมือนที่เราเคยมันสังเกตในชีวิตของเราที่สังเกตหลายครั้งว่า
มันละเอียด
เวลาเราหมายว่าเราตั้งอะไรไว้ว่าเออสมมุติว่าแต่ชอบลืมเอาจะยกผลไม้อ่ะ จะยกผลไม้ขึ้นใช่ไหมขึ้นถวายตอนเช้าถ้าแต่ก็จะลืมบ่อยๆแต่เรามันมีความตั้งไว้แล้วว่าเออมันจะต้องอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
แล้วพอเราไม่ขึ้นเนี่ยแล้วมันก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ว่ามันรู้สึกว่าเราลืมอะไรสักอย่าง
อืม อืม
มันเหมือนกันไหมว่าความรู้สึกที่เราแบบ หมายอะไรสักอย่างแล้วมันแต่มันไม่ได้รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนที่ความรู้สึกเราว่า
อืม
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นหยาบกับละเอียด
อืม ค่ะ
มันเป็นหยาบกับละเอียด จริงๆถ้าเราทำด้วยเป็นความกังวลนะทำด้วยสติปัญญาคือความด้วยความรู้สึกตัวสติปัญญาคือความรู้สึกตัวเดี๋ยวมันจะรู้ว่าอะไรควรทำมันจะรู้ว่าอะไรควรทำแค่นั้นเองจริงๆสติปัญญาตัวนี้รอบคอบโดยที่ไม่ต้องคิดนำเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องความคิดใช้คิดนำเลย ความคิดไม่สามารถสัมผัสจิตได้นะ
อืม
ไม่สามารถ คิดนำไม่ได้ คิดนำเป็นเรื่องของสังขารแต่สติปัญญาที่เนี้ยมันจะพร้อมหมด
อืม
มันรู้ว่าอะไรควรทำอะไรในเวลาไหน มันน่าอัศจรรย์ตรงนี้แหละโดยที่ไม่ใช่คิด แต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช้ความคิดแล้วมันจะอยู่ยังไงวะใช่ป่ะ
อืม
แต่พอมันมีสติปัญญามันคนละเรื่องกับความคิดเลยความคิดมันเป็นกรอบมันเป็นตรรกะแต่สติปัญญานี่คือความจริงล้วนๆความจริงในขณะที่รู้ว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร
อืม
มันรู้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันอยู่ด้วยสติปัญญา รู้ชัดเลยแล้วมันก็แล้วกันได้
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องลืมอันนั้นไม่ได้ลืมอันนี้ไม่ใช่
อ่า
เราอย่าไปใส่ความหมายว่าเมื่อไหร่มีสติมากๆมันจะต้องไม่ลืมไม่ใช่ไม่หมายอะไรทั้งนั้นเลยเราเรียนรู้ตรงๆซื่อๆตรงๆตรงไปตรงมา เราจะรู้เองมันไม่เกี่ยวกัน มันแค่แล้วกันได้ สัญญาความจำได้หมายรู้ความลืมมันเป็นเรื่องปกติจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างก็ปกติ ถูกไหมอ่ะแต่เอาเรื่องไหมล่ะจำไม่ได้แล้วเอาเรื่องไหมล่ะจำได้แล้วเอาเรื่องไหมล่ะ
ตรงนั้นมันสำคัญมากกว่า
ตรงนี้สำคัญมากกว่า สำคัญมากกว่า <coughs> สำคัญตรงที่แล้วกันได้แค่นั้นเอง
มันควรจะไปให้ความสำคัญว่าเออนี่ไม่ดีไปติดตรงนั้น
สมองอ่ะมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา
อ่า
ตามเหตุปัจจัยบางเรื่องมันก็จำได้จำไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติมากเลย มันเป็นเรื่องปกติ
ถ้าพอมันเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นปกติมันก็เลยยอมรับในสิ่งที่มันพอแต่ว่าพอคนเห็นว่ามันเอ้ยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่ามันจะนี้ก็เลยมีปัญหา
เห็นกับจำคนละอย่าง เห็นหนหนึ่งแล้วไปบันทึกก็คนละอย่าง นั่นคือการไม่เห็นนั่นใช้ความจำแล้ว ไม่เหมือนกันส่วนใหญ่เราใช้ความจำมาเห็น เราใช้ความจำมาแทนการเห็น มันก็เลยไม่เป็นความจริง
มันก็เลยไม่จริง มันก็
มันก็เลยไม่เป็นความจริงก็เราหมายว่าเราตั้งไว้อะไรถ้าวันนี้เราตั้งไว้แล้วสิ่งนั้นจะบังเราตลอดเลย
โดนบังไปแล้ว อืม
จะเป็นอัตตาที่เราบังไว้ตลอดเลยมันไม่สามารถเข้าถึงความจริงได้มันจะเข้าไปถึงคือความจำที่เราสร้างเนื้อเรื่องไว้ หรือว่าความหมายที่เราหมายไว้ในเรื่อง
อืม ดังนั้นที่
ถ้าเห็นนี่มันก็คือไม่มีความหมายใช่ไหมแม่
ไม่มีความหมายก็
มันไม่มีความหมายคือเราเห็นพอเห็นเนี่ยคือมันยังไม่ได้แปลความหมายอะไร
ถูกต้องแต่สติต้องไวถูกต้องนิดเดียวเอง
พอตอบอีกนิดนึง นึง นิดนึงมันก็จะ
ถูกไปแล้ว
ไปแล้ว
มันอยู่ที่กำลังสติ มันไม่อยู่ที่กำลังที่เราคิดไปอย่าไปหมายมึงอย่าไปหมายแล้วทุกคนก็ทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะนี่เอง
อย่าหมายต้องทำใจเป็นกลางได้แค่รู้แต่มันไม่ใช่สติ
ได้
ตัวนี้ต้องถูกตัดโดยสติ มันไปใช้ความจำในการตัด
อืม
มันไปใช้ความรู้ในการขึ้นตั้งคือตั้งรู้ขึ้นอ่ะ
มันไม่ใช่สติ ณ ขณะปัจจุบัน
มันไม่ใช่ตัวตัดมันไม่สามารถตัดภพชาติไม่ได้สติเท่านั้นสติสมาธิปัญญาเท่านั้นอย่างเดียวเลยตัดภพชาติได้อริยมรรคมีองค์8เนี่ย นั่นมันไม่ได้ส่วนใหญ่อะเราจะเอาผลไปทำ
อืม
เอาผลไปตั้งถูกไหมแต่เราไม่ใช้สตินะสังเกตไหมที่เราผิดพลาดในชีวิตพวกเรามาเนี่ยคือใช้สติไปตั้ง
อืม
ผล
ใช้การหมายไปตั้งหรือผลไปตั้ง
ใช่ใช่
หรือใช้ความรู้ไปตั้ง ถูกไหมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนั้นทำใจอย่างนั้นน่ะ เหมือนเขาเรียกว่าก๊อปปี้อรหันต์
อ่าใช่
หรือว่า ทำตัวเหมือนอรหันต์นะ แต่มันไม่ใช่ไงมันก๊อปปี้ขึ้นมาหรือเลียนแบบอรหันต์อรหันต์ต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม เป็นอย่างนี้
กระทบแล้วแค่รู้กระทบแล้วแค่รู้ไม่มีอะไรเป็นเรา
บังคับ บังคับ
เห็นนะ มันไม่ใช่สติเป็นตัวตัดมันคนละเรื่องกันเลย ถ้าไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นเราพวกนั้นมันเป็นเอง มันไม่ได้เกี่ยวเลยมันเจริญสติอย่างเดียวเลยพวกนั้นเป็นเองด้วยซ้ำผลน่ะมันจะเป็นลำดับขั้นตอนนะแต่เหตุไม่มีลำดับขั้นตอนนะมีขั้นเดียว มีขั้นเดียวแล้วขณะเดียวไปเรื่อยๆถูกไหม มันต้องเห็นอย่างนี้นะ ก็ถึงบอกว่าคนจะเข้ามา10 ปี20 ปีหรือคนจะอยู่วันหนึ่ง2 ปีต่างกันไหมไม่ต่าง
ไม่ต่าง
เพราะมันมีแค่ขณะเดียว
อืม
ใช่ปะ ไม่มีใครเป็นรองใครนะแล้วจะมาบ้าเรื่องบารมีมากบารมีน้อยทำไมใช่ปะ
อืม
มาน้อยใจเรื่องบารมีตัวเองทำไม
อืม
ใช่ไหมล่ะมันมีเท่ากันหมดมันก็สร้างสิมันกลับมามีสติมันก็มีบารมี แต่ถ้ามึงอยากได้บารมีมึงไม่มีสติหรอกเพราะบารมีที่มึงตั้งไว้ขวาง ขวางตัวมึง
อืม
มันต้องจากการเห็นความจริง ด้วยตัวเจ้าของเองเท่านั้นประการเดียวถึงจะพ้นทุกข์ได้ ไม่มีประการอื่นนอกจากนี้ความรู้ช่วยพ้นทุกข์ไม่ได้ ตำรากี่เล่มกี่เล่มก็ช่วยไม่ได้เพราะมันอ่านใจไม่ได้มันอ่านตำราแต่มึงไม่อ่านใจตัวเองอ่ะ มันพ้นทุกข์ไม่ได้ ตำราที่แท้จริงคือการอ่านใจเจ้าของเองเนี่ยแหละอ่านให้เป็น เนี่ย อ่านให้เป็นวิชาชีวิตเรียนให้เป็น เข้าใจมันจริงไม่ใช่เรียนวิชาโลก อย่าเอาคนอื่นมาเป็นกังวลใช่ไหมล่ะ ขันเราก็หนักพออยู่แล้วใช่ไหม เอาขันคนอื่นมาแบกอีก
คือทำไมมันแบบมัน คือมันกลืนเข้าไปอ่ะแม่
ความเคยชินแต่ทีนี้เราอยากนิสัยของชีนาก็คือชอบต่อความยาวสาวความยืด
มันกลืนความเคยชินมันกลืน
ให้เห็นตรงนี้ว่าอนุสัยละละเลย ละเลยกลับลมเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยนิสัยที่ทุกข์มากนิสัยคือว่าทำไมมันเร็วเพราะเราชอบต่อความยาวสาวความยืดจนเป็นความเคยชิน
พี่ลี่พี่ไรลำพัน
ต้องเลิกนิสัยนี้
ก็เป็น
คือทิ้งเลยอย่าหาเหตุหาผลเหตุผลไม่ใช่เรื่องของธรรมเหตุผลเป็นเรื่องของโลก เรื่องธรรมเหนือเหตุเหนือผลอย่าเอาเหตุเอาผล อย่าเอาผิดเอาถูกอย่าเอาใช่ไม่ใช่อย่าทำไมและอย่าอะไร นะเลิกทำไมและเลิกอะไรซะ เมื่อไหร่ที่เลิกทำสิ่งเหล่านี้มันจะเลิกอะไรอาวรณ์เอง เราต้องฝึกนิสัยใหม่ขึ้นมาแล้วรู้เท่าทันนิสัยเก่าของตัวเราเองของอนิสัยเนี้ยแค่นั้นเอง ไม่ยากธรรมะพูดกี่ทีก็มีแค่เนี้ย กูพูดกี่วันกี่เดือนกูก็จบแค่เนี้ยแต่พูดวนไปวนมากูไม่เบื่อ กูพูดอยู่แค่เนี้ยแล้วมันอยู่กับกูมาตั้งกูก็พูดอยู่เรื่องแค่นี้ถูกป่ะ แต่ มันไม่เหมือนเดิมทุกวันหรอกมันต่างกันที่ เมื่อไหร่มีสติปัญญามากขึ้นมันจะลงใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจะละเอียดมากขึ้น เมื่อไหร่คนฟังมีสติปัญญาน้องได้ของหยาบเข้าใจไหม ยิ่งฟังเรื่องเดียวแต่สติปัญญามากขึ้นยิ่งลงใจลงใจลงใจมาก
อัดเทป มาฟังซ้ำ
ก็พูดอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ นะพูดเรื่องทุกข์ไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลย
มีเรื่องเดียว
ให้กูไปพูดเรื่องอื่นกูก็พูดไม่เป็น กูพูดเรื่องใดอยู่เรื่องทุกข์ก็กูเห็นแต่ทุกข์เนี่ย กูไม่เห็นอย่างอื่นเลย กูไม่เคยเห็นชาวบ้านเลยตั้งแต่กูปฏิบัติมาเนี่ยก็กูเห็นชาวบ้านที่ไรกูทุกข์ทุกที กูหนักทุกที ก็กูเอาชาวบ้านมาแบก